บายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง
อีหลามีหมู่บ่จ้ามื้อนี้ ใสหมู่เจ้า หมู่ อ๋อ หมู่เจ้าชื่อจั่งใด ให้ป้าลุงเบิ่งแหน่ อะ โอ้ย สายป่านมีหมู่เนาะมื้อนี้ เอามา มาเล่นกับหมู่มา ไป เอาไปถามชื่อติล่ะ น้องชื่ออะไร ไป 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 เดี๋ยวแม่พาถาม นี่น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อโยโกะ
ชื่อโยโกะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ ชื่อโยโกะ น้องผู้นี้ เอ้ย เอื้อยเด้ตัวนี้ เอื้อยชื่อหยังอะ ถาม พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ ชื่อกุ๊กไก่ค่ะ
อันนี้พี่ชื่อกุ๊กไก่ อันนี้เอื้อยหยัง เอื้อยหยังเนี่ย
เอื้อยพุด
เอื้อยพุด เอื้อยพุดอยู่ไส อยู่บ้านหยัง อยู่บ้านตัง
ตังหละ
เอ้ย ดีใจบ่มีหมู่ละ ไปหาเล่นเด้อบัดนี้เด้อ เจียมค่ำแม่จั่งสิพาเมือเด้อ ไปเล่นก่อนเด้อ ไป ไปเล่นไป โอ้ นั่งอยู่ท่าน้ำปากเกร็ด
ไก่หาไปซื้ออาหารปลานะ
ไป เดี๋ยวแม่พาไปซื้ออาหารปลาไป มาให้อาหารปลากับเอื้อยไป ใส่ซื้อ เขาเจ้าซื้ออยู่ใส พี่ทางนี้ลูก ปาน มาทางนี้ มาทางนี้ มา ทางนี้ อาหารปลาอยู่ทางนี้ ไป มาทางนี้ค่ะ พี่กุ๊กไก่ไปเบิ่งปลา เดี๋ยวเราไปเอาอาหารปลามาให้ปลาไป เอาจับแขนน้องนี่ติ อันนี้ น้องนะคะ อย่าจับกันแฮงเด้อ เดี๋ยวตกนะ สายป่านมีเพื่อน ดีใจหลาย สนุกใหญ่เลย โอ้ย วินหัวตามเลยพี่น้องเอ้ย มาพี่มา มาซื้ออาหารปลาให้อาหารปลาดีกว่า ไป เดี๋ยวพาน้องไปให้อาหารปลา มื้อนี้มาหาน้องปลาเลยพี่น้อง น้องปลาเพิ่นเฮ็ดเวียก เพิ่นซอยแม่เพิ่นเฮ็ดเวียกเนาะ ก็เลยว่า ออกมานั่งเล่นถ่าเพิ่นอยู่นี่ น้องพุดก็มา หลานน้องปลาเนาะ น้องพุดก็คือหลานน้องปลา ม เอาจักอันเบิ้ง เอาหัวอาหารหรือเอาขนม
เอาขนมก่อนวะ
เอาขนมก็ได้เนาะ จักบาทอ่ะ
จักบาท
20 บาท
20 บาท
อ้าว เอา เอาให้น้องหนึ่งอัน ให้พี่หนึ่งอัน อ้าว เอาปล่อยนำกัน อ้าว
พอแล้ว พอแล้ว
สอง สี่
แปด
สายป่านดีกว่าลูก ใส่ตังก่อน ป้า สายป่านมีเพื่อนไหม สี่ถุงค่ะ
สี่ถุง
จ้ะ ไปให้อาหารปลาดีกว่า โอ้ย ดีใจหลาย มีปลาหลายอยู่บ่เด้ อยู่ท่าน้ำนี่ ท่าน้ำปาก อุ้ย เอ้ย สายป่าน ระวังเด้อลูก ย่านตกน้ำ ไห้อยู่นี่บ่ เดี๋ยวไปไห้อยู่พุ้นบ่ ไห้อยู่นี่ได้บ่ ไปไห้อยู่พุ้นไป ย่านตกน้ำ ไปอยู่นี่ไป มันหม้อหลายไป จักหน่อยสิตกน้ำ กะย่างมัน เล็กน้อย ย่านตกน้ำ มันหม้อหลายเนาะพี่น้อง บ่อนอันตราย ตกน้ำไปได้ยาก <laughs> มาให้บ่อนมันมีฮาวกั้นนี่ดีกว่า วันนี้สายป่านสนุกเลยมัน อุ้ย ปาน ปาน ทางนี้ลูก
ไปย่างดิ
เจ้าอย่าย่างไวก่อนแม่หลายติ ย่านลูก ย่านตกน้ำ ไป เอาลง โอ้ ขึ้นนะนี่ลูก ขึ้นนะ ขึ้นนะนี่ก็ได้ เอาขึ้น เอาลูก มา เดี๋ยวแม่ไขให้ ขึ้นเอาลูก
เห็นปลาไหม น้องหวาน
<laughs> เจ้าไขให้ข่อยแน่เด้อ
พี่ น้องหวานเหรอ พี่ป่าน
ไป ไปขึ้นกับน้องไป
เอาขึ้นมาตรงนี้
มาพี่ลูก
โยโกะก็หลบพี่สิคะไปข้างนั้น เออ
เออ เอาปลาบ่มีพอโตโอ้มีอยู่เฮ้ย มีแต่ปลาปาก บ่คืออยู่วัดบางพัง
นะคะหันคอยหน้า
บางพัง เด้เด้เด้ เอานี่เอา บ่คืออยู่วัดอันนั้นปลาหลาย อยู่นี่บ่หลาย
ไม่ไหว
ว้า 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 เรียบร้อย กินทีเดียวจบ เห็นว่าเอื่อยเด้เอื่อยก็ค่อยถิ่ม สายป่านถอกเลยอ้าอย่าถิ่มขยะเลยลูก เอาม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 าไม่เก็บลูก อ้าวค่อยถิ่มเอ้ย น้องโกโก้น้องโกะ น้องยังโกะ
โยโกะ โยโกะ
น้องโกะ ยับเข่าในที่ลูกจะอันนั้นบ่ถึงนะฮะ
ขยับเข้าอีก
ยับเข่าลูก
มันไม่ถึงตาเลย
เอา โอ้ยเอ้านกปุ่นคันเอาหัวอาหารมานกก็ได้กินนะนี่ เอาขนมมา ปลาบ่หิว ฮ่าปลาบ่หลายสับพี่น้อง
นกคิดว่าขนมบ่ะ
บ่ค่อยมีปลา
แดงๆอยู่
เนี่ยปลานี่มันบ่กินหัว ขนม
เยอะ
ปลาบ่ค่อยอยู่หลายเนาะ
ปลามันไม่เหลือ
เห็นเขาเจ้า
ปลาไปทางไหนอ่ะ
มันเป็นปลาดุกปลาธรรมชาติส่วนหลายได้อยู่นี่บ่มีปลา
มันปลาไป
ปลาอันนั้นปลาสวายบ่ค่อยมี บ่คืออยู่พุ่นมีปลาสวาย
หันไปสบายเก่ง
หายไปฮะ
ไปไประวังตกน้ำลูก คอยลูกจับ
นั่งดีๆนะ ไม่ค่อยเดินอยู่นี่ก็ค่อยเกินเนาะ เอาเดินไปเถอะไปเถอะไปเป็นได้หรอก
<laughs>
มา
เออเอาตรงนี้แหละ บ่มีปลาสวายเด้ คันมีปลาสวายมันก็สิอันนี้อยู่ ปลาผักอีตบ มันคือเกิดมาคักเกิดมาแน่แท้วะผักอีตบ เกิดแท้เกิดว่า คือจั่งน้ำเจ้าพระยาก็ไหลอยู่มันคือเกิดคักแท้ เป็นป่าเป็นป่าอยู่เต็มอยู่ น้ำก็ไหลมาแห้งวะนะ เอาอยู่น้ำอยู่นี่มันคือใด มันได้ขึ้นไปสั่นเนาะ
ไข่คะอาหาร ปลาของน้องได้บ่
เออ ขอหน่อยว่าสิ ตัวนั้นวัดกุพี่น้อง ขาวๆอยู่พุ้น บัดน้ำอยู่วัดบางพัง โตข่อยไปกับสายป่านที่วัดกุ เห็นอยู่บ่ วัดบางพังกับสายป่านน่ะ น้ำไหลลงไปซี้ๆเลย บัดอยู่นี่น้ำไหลขึ้นมาซี้ งงเนาะ น้ำ หรือว่ามันเบียดไปซั่นบ่ แปลกเลยน้ำอยู่ไสนี่ โอ้ย เบิ่ง ยน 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 ยนมา ยนมา เอ้ย เครื่องบิน อันนี้เครื่องบิน อันนี้ยน
<laughs>
คนอยู่ไทยกับคนอยู่ลาว <laughs> นกก็กินบ่จักเนาะขนม
ไปขี่ยนต์จักเทื่อแล้วนะ
ฮะ
เขาแหละไปขี่ยนต์จักเทื่อเลยนะ
เฮาบ่เคยขี่นะเฮ้ย
ข้อยเคยขี่ได้ค่ะ
เคยขี่อยู่ไสลูก
เคยขี่ไปไทย
แม่นบ่
เออ ขี่ไปไล่ก็ขี่ ขี่ไปลาวก็เคยขี่
ว้าย ไปขี่ตอนใดเด้ ขี่รถไฟหั้นบ่จัก มีหมู่ ม่วนเบิดใจแหละมื้อนี้ สายป่าน
โอ้ย ปลาสองอัน
ปลาเฮาบ่มี เบิ่งแหน่ โยนขนมลงไปกะซื่อๆ
อุ้ย
มีแต่ปลานี่แหละตอดกินหน่อยๆหนึ่ง
ได้
อุ้ย ปลาอันนี้เนาะ เป็นตาปิ้งแซ่บอยู่ ปลาอีหยังวะ ปลาหลายๆนะ
ไหน
มันมีแต่ปลาธรรมชาติได้แนวนี้ บ่แม่นสิมีปลานี่
นี่ไงมันมา
บ่แม่นสิมีปลาสวาย
คอยาว นั่นไงสีขาวๆ อะ
เฮือก็หลายหลาย อยู่ผัก
ตรงไหนพี่ ตรงไหน
อันนี้ก็คือเฮือลูกค้า เฮือแล่นเที่ยว เฮือแก่แห่แก่ทราย โอ้ พวกพี่น้อง ทราย กล้องก็สิได้ตาแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เป็นแบบสั้น โอ้ เพิ่นมาปล่อยปลา ทำบุญปล่อยปลา เราก็ทำบุญให้อาหารปลา อ้าวแม่นบ่
ว่าบางอย่าง
<laughs> เขาซื้อปลากลับบ้าน ฮะ
พูดว่าบางอย่าง
ใสอยู่ใส
บางอย่างเขาเห็นหัว
อยู่ใส ปลาลูกบ่แม่นงูปลา เด็กหัวปลา ปลาบ่หลายคืออยู่วัดอะนะ บ่ม่วนดอก เรืออันนี้มาดังๆ เรือแก่แห่แก่สาย
ระวังตกนะ เดินมาทางนี้
เขาแก่แห่บ่หรือแก่อิหยัง ป้าสาดเนาะพี่น้อง ไทย อุดมสมบูรณ์การค้าการขาย
กินแท้ ไก่มันไม่กิน
การผลิต แก่แห่แก่สายอยู่ ตลอดปีตลอดชาติเนาะพี่น้อง ชาติเมืองไทย เจริญรุ่งเรือง สะดวกสบายเด้อพี่น้องเอ้ย อดีอหลอ บ้านเมืองเขาเจ้าเนาะ
เอ้ย
แบ่งไปสักกะติดหนึ่ง <laughs> ให้ลาวนี่ <laughs> ความเจริญนี่ <laughs> แบ่งถนนไปก็พอ <laughs> เอิงสะพาน
เรียกมากเลย ไม่เอาเลย คิดว่าเรือใหญ่
เบิ่งสะพานความมานาเนาะพี่น้อง สะพานพระรามสี่ สะพานพระรามสี่ได้นี่พี่น้อง ความว่าใหญ่ว่านาเนาะ
ทำไม อาหารปลา
ความว่า อลังการ งาน แบบว่า ความใหญ่นะได้มาตรฐานแบบ สุดนะ
เห็นไหม
หมดยัง มันได้ไปเบิดแล้วปลาบ่ได้กินดอก
มีการสบายบนเรือนี่เนาะ
แม่นคันปลาสวายโอ้ยปุ๊บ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  ลงไปคราวเดียว มันก็ม่วน
ท่านมีแบบปลายังที่ปลายังกับโอ้โหนี่เนาะตัวนี้น้อยนะตัวนี้น้อยฮะที่มันยุ่งๆนะ
ข่อยมาตะกี้หันเห็นปลาดุกปลาคอปลา ปากหั้นนะ ม่วน แถวนี้บ่ค่อยมีปลา
มันบินกลับ
ปลาสวายบ่ค่อยอยู่ เพราะว่าเหือมันหลายเด้
คะ
เหือหลาย
เครื่องบินมันบิน
ดีกดีกดีกเพิ่นน่ะ เอาไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ หลบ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 หน่อยค่ะ หลบหลบหลบ หลบเพิ่น ไปไป เพิ่นขนของไป อีกอีก ม่วน เดี๋ยวไปเพิ่นเด่นก่อนเนาะพี่น้อง เห็นเที่ยวก่อน บอกเพิ่นยืนนะ ยืนซื่อๆลูก ยืนยืนยืน ยืน ยืนลูก เออ ยืน เวลาจะเบิ่งแม่สิบอก เวลาจะได้ยินเสียงเพลงศาสตร์นะจะยืนตรงเด้อลูกเด้อ เพลงศาสตร์ไทยเด้อบางอย่างนี่เด้อลูกเด้อ ยินบ่ ยืนตรงเคารพธงชาติ เข้าใจบ่ โดย
นั่งบังปลา
อย่าไปไกลน้ำเด้อลูกเด้อ ดูปลา ผู้นี้ว่าดูปลา ผู้นี้ว่าเบิ่งปลา ลาวคือกันแต่ว่าบ่คือกันเนาะ อันนี้ลูกคนลาวเด้อพี่น้องเพิ่นเกิดอยู่ไทยเนาะ เพิ่นได้เรียนอยู่ไทย พ่อแม่อยู่ไทยเลยเนาะ
ดูดิ
พ่อแม่เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ไทย
ป้าย
อย่าไปใกล้ได้ลูก บ่บ่บ่ห้ามลงไปลูก ย้าน
อะไรอ่ะติง
เด็กน้อยห้ามลงไป
ลอง
ไม่เด่นอยู่พุ่นนะพี่น้อง มาย่างเด่นอยู่แถวอันนี้แหล้วบัดนี้ พุ่นน่ะ เอาจับมือเอื้อย โอ้แนวกินบ่อึดบ่อยากพี่น้อง ถนน หน้าปากเกร็ด ท่าน้ำปากเกร็ด อึดแต่แนวกิน ไปเพิ่นสิไปย่างเด่นเพิ่นได้บัดนี้
แม่พาหนูไปเยี่ยวด้วย
พาไปเหี่ยว บ่เหี่ยวบ่
ไปเยี่ยว
ไปไป เออย่างติ
ไปเขาอยู่หอ
เออ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งก่อน
ไปดูก่อน
ไปดูก่อน
เขาของ
คือเขา นี่เขาคือปิดไว้แท้
แล้ว
เนาะ กลางคืนคนกำลังมาบักหลาย
ทำไงดี
ทำไงดีล่ะ ห้องน้ำปิด
ถ้ามีห้องน้ำ เข้าทำไงดีอะ
อะไรเหรอ
ยายมารับหรือยัง
โอ้ ยายบ่ทันมาเลย
ขี่รถไฟกลับบ้านเองนะ
โอเค มาส่งน้อง มาเล่นกับน้องอยู่ฮอดห้องพี้ <laughs> บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เด็กน้อยเพิ่นเล่นกันเนาะ ป้าเพิ่นเล่นตามอันนี้เพิ่นเนาะ พี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป เมือแล้ว ค่ำแล้ว กลับแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้ามาใหม่ <laughs> เดี๋ยววันหน้ามาใหม่ค่ะ
โอเค
โอ้ ม่วนบ่มื้อนี้
ม่วน
ม่วนแฮงบ่ลูก
ม่วน
โอ้ย สายป่าน ม่วนแฮงมื้อนี้ หลังจากที่มาบ่ได้เล่นนำหมู่ พอมื้อมามื้อนี้ มื้อแรกที่เพิ่นได้เล่นกับหมู่
เดี๋ยวค่อยไปซื้อแพมเพิร์สนะ
เออ แพมเพิร์สอยู่ห้องเฮาก็มีเด้ลูก
เออ
โดย
เดี๋ยวค่อยไปซื้อหยังอยู่หน้าเซเว่น
ซื้อหยังอยู่หน้าเซเว่น
เออ ฮะ ซื้อหยังบ้า ซื้อสตรอเบอรี่
อ๋อ ซื้อสตรอเบอรี่เหรอ
เออ
โอ้โห
ซื้อสตรอเบอรี่ได้ไหมอะ
ปะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาลูกสาวนั่งวินกลับเนาะ จากที่มา
วินหยังอะ
วินมอเตอร์ไซค์ วินมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวหาซื้อของกินกลับไปบ้านเลย
บ่แม่
บ่แวะตลาดดอก
บ่อยากขี่วินมอเตอร์ไซค์ไป
ขี่หยังสะ
ขี่วินไปซื่อๆ
เออ ขี่วิน ขี่วิน อุ้ย เดี๋ยวซื้อหมากอันนี้ไปกินก่อน
เฮ้ย
หมากพร้าว
แล้ว
โอ้ย จับดีก็ดก เดี๋ยวซื้อเก๊กฮวยไปฝากเจ๊ก่อน แล้วสิมักอยู่บ่ น้ำเก๊กฮวย
หนูจะ
สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง
เฮ้ย ไปฝากเจ๊
เอ้ย ไปฝากยาย ไปฝากป้า เรียกป้าก็ได้
หนูจะเอาไปฝากป้า
ป้าตุ๊ก
เย้
เรียกป้าดีกว่า ป้าจะได้ไม่ต้องแก่
ข่อยเต้นแบบนี้ได้
อ๋อเต้นไว้เอาเต้น กระตึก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  เอา <laughs> แม่ก็บอกแม่บ่เป็น
แบบ เปิดเพลงจังเลยเต้น
โอ้
เปิดเพล
เดี๋ยวซื้อไปฝากเด็กกิน
งข่อยเห็นในทูบ
อยู่
ก็เต้นแบบนี้
อันน่ะพี่น้อง อยู่หอได้ซื้อกับข้าวมานำ อู้หลายเนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้พี่น้องหลายเติบเดี๋ยวย่างหาซื้อของกินกลับบ้าน ไปสายป่าน เดี๋ยวซื้อของกินแล้วก็ เมื่อ นั่งวินกลับฮะ
มา มา
เอ้ยเดี๋ยวแม่เจาะให้ โอ้ยเอื้อยเรา อันนี้ให้ <laughs> สายป่านย่างไปได้เมื่อกันเด้อ แม่นฟังอยู่แถวนี้ ไปพี่น้อง
สบายดีปะลูก
โอ้ยหากก็มาสบายดี นั่งวินกลับ
สวัสดีค่ะ
ว้าย จังแม่นดูเฮ้ยบัดคิดอยากสบายดีก็ได้ นั่งวินกลับค่ะ ไป ขึ้นนี่นี่นี่ลูก คันนี้ไหมคะ ขึ้นเลยไป ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นไป ยับเข้ายับเข้า เอ้ย